อ่าเป็นครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ไอ้น้องจอมทัพได้ขี่ปลาโลมานครั้งแรกเลยนะครับ ตัวนี้ที่งานสถาปนาจังหวัดยโสธรนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งมีนาถึงวันที่สิบมีนาคมนะครับ ตัวนี้ อ่าก็ สิบวันเนี่ยก็ไป วันเดียวนั่นแหละ ก็ครั้งแรกก็อยากขี่โดเรมอนนะโอ้โห เห็นแต่ขี่รถในเกมลองทำดูโอ้เป็นได้นะครับ ขี่ง่ายๆนะครับ โอ้โหตำสาวๆเยอะเลยนะครับ เรียกตำแต่สาวๆอื้อหือ ลูกชายนี่ไม่ธรรมดานะไอ้จอมทัพเนี่ย โอ้โห ดูไปดูดูดู อืมซิกแซกไป ยาวไปครับ ยาวไป โอ้โห ขี่จนว่าเล่นนะครับ โอ้โห ลองมาดู ลองมาเล่นดูนะครับ ที่งานกาชาดนะครับ หรือว่างานสถาปนา จัด จังหวัดยโสธรนะครับตอนนี้จัดขึ้นระหว่าง วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมีนาคมนะครับ ปีนี้แหละ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ขึ้นทุกปีนะครับ ช่วงนี้เนี่ย โอ้โห ก็พาไป ตอนโน้นอากาศร้อนครับ อากาศร้อน ถ้ามาช่วงหกโมง หกโมงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย อากาศน่าจะเย็นนะครับ ทีนี้ร้อนมาก ไม่ไหวนะครับเรื่องร้อน อากาศร้อน โอ้โห เพลินเลย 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 อ่า มาดู มาดูบรรยากาศ มาดูบรรยากาศ โอ้ ของเล่นเยอะแยะเลย ดูดู อือหือ เมืองยักษ์ก็มา เมืองยักษ์ก็มี โอ้โห ใครชอบหวาดเสียว มาดู มาดูได้นะครับ มาดูได้ เมืองยักษ์ อือหือ จอมทัพกินอะไรเนี่ย โอ้โห มีขนมกินด้วย
มันคืออะไรเนี่ย
คำใหญ่ๆโอ้
ฮะ
มาดู มาดูแม่ปลาเป้าลูกสุดท้ายจะได้ไหม
ดอกเดียวครับ
ปาให้โดนพอ
หนึ่ง สองสาม
ปาโดนโป่งแตกทุกลูก
โอ้โห ตั้งสมาธิก่อน
อ่ะ
ใจเย็น ใจเย็น ตั้งสมาธิก่อน
เออกับป๋ารถ
เรียบร้อย
เออ
อ้าว เรียกลูกกระตาเลย ลูกชาย
เรียบร้อย
เอาตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆเลย
อ่ะ
โอ้โหเอาตัวสีเขียวๆนี่
บ่ได้มั้เนี่ยบ่
เดี๋ยว มาดูนี่ ไอ้หมึกยักษ์ ไอ้หมึกยักษ์เขียว ไอ้หน้ายักษ์เขียว โอ้โห ถ่ายรูปสักหน่อย เดี๋ยวไว้ที่เล็กนะจอมทัพ ถ่ายกับแม่ แม่แก อื้อหือ ยิ้มยิ้ม แจ๊ะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้โห ตัวนี้ ไปบ้านผีสิง ไม่ไปดีกว่า เดินไปเรื่อย ไม่ค่อยอยากเล่น อยากเดินหาแต่ของกินหิวช่วงนี้ ไป เดินไป เดินไป
เพิ่มเติมได้นะสมาชิกรอบนี้เพิ่มเติมได้นะด้านหน้าสิบบาทได้แล้วสิบบาทได้แล้ว
อืมบรรยากาศบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ อือหือ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะร่วมสนุกกับสวิงเจได้ครับเดินไปได้เลย
เอาตัวนี้ กระรอกเหรอกระรอกเหรอกระรอกเหรอแมว ตัวนี้แพะ แบะก็มา อือหือ ให้นมแบะ บรรยากาศ เดินไป โอ้โห นี่สิงสาสวรรค์นะครับ สิงสาสวรรค์ บรรยากาศที่จังหวัดยโสธรนะครับ
วันสถาปนา
จัดขึ้นที่บึงน้อยบึงใหญ่นะครับ
จังหวัดยโสธรหรือว่า
ข้างแม่น้ำซี
วันกาชาดนะ
นะครับ
งานกาชาดของเรานะครับ
มาดูโอ้โหสไลเดอร์ก็มี
ที่เรารู้จักทุกๆปีนะครับ เนาะ
รถไฟของเล่นเยอะแยะนะครับเตรียมเงินไว้เยอะๆนะครับสำหรับพ่อแม่นะครับ <laughs> มาดูดูดูโอ้โหบรรยากาศดูบรรยากาศชมบรรยากาศ
จัดขึ้นที่บึงน้อยบึงใหญ่ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงวันที่สิบ นะครับ มีนาคมนะครับ เนาะมาเบิ่งของเล่น
อากาศยามเย็นนะครับดู
โอ้หลายหลายหลายครับ
ตัวนี้อะไรเนี่ย
เด็กน้อยก็แอ่วหน้าแอ่วหลังอยากเล่นนั่นอยากเล่นนี่
หมาเหาะ อื้อหือ
ให้เอาของเล่นกับปานนั้นจับสลากก็บ่ได้หยังดอกครับพี่น้องบ่ได้ดวงมันมานก็มาจับสลากกันเด้อครับมาเบิ่งเด้อพี่ สวยงามตระการตา